ฮิปโปออดิโอสวัสดีครับ วันนี้เราพาไปดูชุดสี่คูณสี่นะครับ ชุดนี้จัดส่งที่ชุมพรนะครับ ว่าจะมีอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราพามาดูชุดเครื่องปรุงกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม
ทดสอบนะครับห้อง
ตัว Power Amp นะครับจะเป็นของ mynpe ครับดีแปดศูนย์ศูนย์สี่
มีความสุขทุกวันครับฮิปโปนะครับพบกับรายการครับ
นะครับแล้วก็ คอร์สเป็นอนาล็อกนะครับวีเอ็กซ์สองสองสาม
สี่โมงเย็นนะครับ
แล้วก็ อี คิว เป็น
มีแต่ความดีนะครับสี่โมงแรกนะครับ
วีคิวสองสามหนึ่ง นะครับแล้วก็จะมีปลั๊กติด rack
ก็จะโอดีมีแต่ความดีนะครับเป็นวาระสุดท้าย
แล้วก็เป็นมิกเซอร์ของ mynpe จี เอฟ หนึ่งสอง Pro นะครับ แล้วก็
รายการดีสี่โมงแรงนะครับรายการผมนะครับฝากติดตามนะครับฝากติดตามนะครับช่อง
มี rack ไม้ให้ด้วยนะครับผม ในเซตนี้
YouTube นะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดตู้กันต่อว่ามีอะไรบ้าง โอเคครับ ในส่วนของตู้เสียงกลางนะครับจะเป็นของ Hippo นะครับ
ทดสอบเช็คเช็ค
Exit สี่หนึ่งสอง Mark ทรี นะครับมีทั้งหมด
เช็คเช็คอ่าตอนนี้รัศมี
ให้ไปสี่ใบครับผม
นะครับประมาณ
แล้วก็ส่วนของ sub bass เป็น
จีพี เอสนะครับนะ
Hippo เหมือนกันครับ เป็นตัวเทอร์โบ
ยี่สิบแปดโอเค
นี่เลย สี่ใบ โอเคครับสำหรับใครที่สนใจเซตนี้นะครับ อยู่ในงบประมาณ แปดหมื่น นิดๆนะครับผม สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Hippo Audio นะครับผม
ก็โอเคครับ
สังเกต
เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่
ดีๆนะครับ เพจ Hippo เราจะมีติ๊กถูกสีน้ำเงินแล้วนะครับผม
ก็
เดี๋ยวเราพาไปฟังเสียงกันว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง
อาจารย์เป็นทางฮิปโปครับตั้งแต่ฮิปโปเช่นเคยนะครับผมเรื่องของ
ไปกัน
Selamat datang D J Rizky Irfananda and sixty-nine Project Perform Toku Music.
Rushing it all. Right now I need.
เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับใครที่ได้ฟังเสียงของชุดนี้แล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบหรือสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เพจ Hippo Audio Outlet จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมสังเกตดีๆนะครับ เพจเรามีติ๊กถูกสีน้ำเงินนั้นนะครับผมครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ